ในชีวิตของเราไม่มีใครเดินมาถึงวันนี้ได้ด้วยความบังเอิญทุกก้าวที่คุณผ่านมันเต็มไปด้วยความพยายามความเจ็บปวดและประสบการณ์ที่ทำให้คุณเข้มแข็งขึ้นอย่าเพิ่งหมดศรัทธาในตัวเองเพราะตราบใดที่ใจยังไม่ยอมแพ้เส้นทางของคุณยังไปต่อได้เสมอครับสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง3ราศีดังต่อไปนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าโชคไม่เคยมาแบบเปล่าๆมันมาพร้อมบทเรียนและสัญญาณคนที่ไม่รู้จักสังเกตสัญญาณมักพลาดโอกาสไปต่อหน้าต่อตาแต่คนที่เข้าใจและเพราะจะคว้าโชคได้จนคนรอบตัวตกใจช่วงเวลาเปลี่ยนดวงใหญ่เรียกว่า ฤกษ์ฟื้นชะตา 1 ราศีสิงห์เดือนพฤศจิกายน 2568 พลังแห่งความรุ่งโรจน์กลับมาอีกครั้ง พลังจักรวาลประจำเดือนของชาวสิงห์เดือนนี้เป็นเดือนที่ดาวประจำตัวของคุณดวงอาทิตย์โคจรอยู่ในตำแหน่งแห่งพลังอำนาจและเปิดประตูแห่งชื่อเสียงอีกครั้งนับตั้งแต่ต้นเดือนเป็นต้นไปพลังแห่งความมั่นใจและความกล้าจะกลับมาเต็มร้อยสิ่งที่คุณเคยเงียบเคยหยุดนิ่งจะเริ่มเดินหน้าอย่างมั่นคงอีกครั้งเหมือนฟ้าหลังฝน หลังจากช่วงหลายเดือนก่อนหน้านี้ที่คุณอาจรู้สึกเหนื่อย หรือเหมือนทำดีแต่ยังไม่เห็นผลเดือนพฤศจิกายนนี้คือการเริ่มต้นใหม่ที่แท้จาก ริงฟ้าเปิดทางสว่างและคนที่เกิดราศีสิงห์จะได้พิสูจน์ให้เห็นว่าการอดทนและความพยายามของคุณไม่สูญเปล่าเลยการงานดาวพุธและอาทิตย์เปิดทางเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะโดดเด่นมากในเรื่องงานโดยเฉพาะสายงานที่เกี่ยวข้องกับการบริหารการตลาดการเจรจาหรือการสื่อสารดาวพุธเข้ามาเสริมให้คุณพูดเก่งสื่อสารได้ตรงใจผู้คนและสามารถสร้างผลลัพธ์ทางธุรกิจได้อย่างน่าประหลาดใจคุณจะได้รับโอกาสใหม่งานที่รอคอยมานานจะเริ่มขยับหรือมีคนมาชักชวนทำโครงการใหญ่บางคนอาจได้เลื่อนตำแหน่งหรือมีผู้ใหญ่ในวงการเข้ามาช่วยเหลืออย.ห้างจริงใจคำเตือนสำคัญอย่าใจร้อนเกินไปเพราะดวงอาทิตย์แม้จะหนุนพลังแต่ก็อาจทำให้คุณแสดงออกมากไปจนคนรอบข้างรู้สึกว่าคุณ มั่นเกินไป ควรใช้ความนิ่งแบบผู้นำเข้าควบคุมพลังจะยิ่งทำให้คุณดูน่าเกรงขาม และได้รับความเคารพมากขึ้นกลางเดือนเป็นจังหวะดีมากในการเริ่มสิ่งใหม่เช่นเปิดกิจการหรือขยายโปรเจกต์บางคนจะได้รับข่าวดีจากต่างประเทศ หรือมีงานร่วมกับองค์กรต่างชาติเคล็ดลับเสริมดวงการงานสวมเสื้อโทนทองน้ำตาลแดงอมส้ม ในวันพุธ หรือวันอาทิตย์จะช่วยเพิ่มพลังความสำเร็จไหว้พระประธานที่มีเปลวเพลิงหรือแสงสว่างเช่นพระอาทิตย์ทรงกลดหรือพระอัฏฐารสการเงินดาวศุกร์ส่งเสริมแรงเดือนนี้ถือเป็นเดือนทองของการเงินเลยทีเดียวรายได้จะไหลเข้าหลายทางทั้งจากงานหลักงานเสริมหรือโชคจากคนรอบข้างโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะมีเงินหมุนเวียนดีมากลูกค้าเก่ากลับมาลูกค้าใหม่เพิ่มขึ้นต้นเดือนมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีทางการเงินอาจได้เงินคืนจากลูกหนี้หรือได้ส่วนแบ่งที่รอคอยกลางเดือนดาวศุกร์ทำมุมดีกับดาวพฤหัสบ่งบอกถึงโชคจากผู้ใหญ่หรือการได้เงินจากความเมตตาของคนอื่นเช่นหัวหน้าให้โบนัสเพิ่มหรือมีคนมอบของมีค่าให้ปลายเดือนระวังการใช้เงินเกินจำเป็นเพราะพลังแห่งความมั่นใจ อาจทำให้คุณอยากซื้อของหรูหรือสิ่งที่ไม่จำเป็นเลขเด่นเสริมทรัพย์ 3 6 9 เคล็ดลับเรียกเงินเข้าพกเหรียญบาทปีเกิด หรือธนบัตรที่มีเลขซ้ำกันไว้ ในกระเป๋าสตางค์ช่องเงินใหญ่ จะช่วยให้กระแสเงินไม่ขาดมือความรักของชาวราศีพิจิกความอบอุ่นกลับคืน หลังจากช่วงก่อนหน้าที่ความรักอาจนิ่ง หรือมีความเข้าใจผิดเล็กๆ เดือนนี้ดาวศุกร์เคลื่อนเข้าสู่ตำแหน่งที่อ่อนโยนทำให้ชาวสิงห์กลับมามีเสน่ห์อีกครั้งคนโสด จะมีคนเข้ามาจากการทำงานหรือโซเชียลมีเดียพูดคุยแล้วรู้สึกเหมือน คอยอรู้จักกันมาก่อนคนมีคู่ จะได้ปรับความเข้าใจมีช่วงเวลาแห่งการพูดคุยลึกซึ้งใครที่มีปัญหาคาใจ จะได้คลี่คลายความรักกลับมาหวานอีกครั้งคำเตือน ระวังเรื่องอารมณ์คำพูดของคุณอาจดูแรง โดยไม่ตั้งใจควรใช้ความอ่อนโยนแทนพลังของการสั่งเคล็ดลับเสริมรักจุดเทียนหอมกลิ่น ดอกกุหลาบหรือวานิลาก่อนนอน 9 นาที จะช่วยปรับคลื่นพลังหัวใจให้ดึงดูด คนดีเข้ามาสุขภาพ พลังชีวิตฟื้นเดือนนี้สุขภาพโดยรวมถือว่าดีขึ้นมาก โดยเฉพาะคนที่ก่อนหน้านี้มีอาการเหนื่อยง่ายปวด หลังหรืออ่อนเพลียจะค่อยๆดีขึ้น แต่ดาวเสาร์ยังส่งผลเรื่องความ เครียดจากความรับผิดชอบคุณจึงควรพักผ่อนให้พอช่วงกลางเดือน ระวังภูมิแพ้หรืออาการนอนไม่หลับช่วงปลายเดือนเหมาะกับการเริ่มออกกำลังกายแบบเบา เช่นโยคะหรือว่ายน้ำเคล็ดลับเสริมสุขภาพดื่มน้ำอุ่นผสมเกลือหมาลายวันละ1แก้ว ตอนเช้าจะช่วยปรับสมดุลร่างกายและเสริมพลังชีวิตโชคลาภเดือนนี้ดวงโชคลาภของราศีสิงห์แข็งแรงมาก โดยเฉพาะโชคจากความพยายามหรือสิ่งที่คุณลงแรงไว้ก่อนหน้าจะกลายเป็นผลลัพธ์ที่เห็นจริงช่วง วันที่ 12 ถึง 18 พฤศจิกายน เป็นจังหวะทองของการเสี่ยงโชคเลขที่สัมพันธ์กับโชคของคุณ 396 639 93 63 หากมีความฝันในช่วงนี้โอ ดยอเฉพาะเกี่ยวกับแสงเปลวไฟดวงอาทิตย์สิงโตให้ตีความว่าเป็นสัญญาณของโชคลาภที่จะเข้ามาใน 3 วันเคล็ดลับเสริมโชคบริจาคเทียน หรือหลอดไฟให้วัดสวดคาถาบูชา พระอาทิตย์ทุกเช้าก่อนออกจากบ้านสรุปภาพรวมดวงราศีสิงห์เดือน พฤศจิกายน 2568 นี่คือเดือนแห่งการกลับมาของความรุ่งโรจน์สิ่งที่คุณทำไว้กำลังจะผลิดอกออกผลดาวการงาน การเงินและโชคลาภหนุนแรงพร้อมกันความรักฟื้นความมั่นใจกลับมาสุขภาพดีขึ้นชาวสิงห์จะกลายเป็นผู้นำแห่งพลังบวกประจำเดือนนี้ พลังส่งท้ายจาก อัญญาภาเฮงอย่ากลัวแสงของตัวเอง เพราะมันคือสิ่งที่ฟ้าส่งมาให้คุณเปล่งปะ ระกายเดือนนี้สิงห์จะกลับมาปังอีกครั้งอย่างสมบูรณ์ 2 ราศีธนูเดือนพฤศจิกายน 2568 ดวง เปิดทางรวยฟ้าหนุนแรงสุดในรอบปีพลังจักรวาลแห่งการเริ่มต้นใหม่เดือนพฤศจิกายนนี้ดาวพฤหัส ซึ่งเป็นดาวประจำราศีธนูเคลื่อนเข้าสู่ตำแหน่งแห่ง การขยายตัวและความสำเร็จอย่างเต็มพลังหลังจากช่วงหลายเดือนที่คุณอาจรู้สึกว่าทำอะไรต้องคอยระวังระมัดระวังหรือมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆมาขวาง ดวงในเดือนนี้จะพลิกจากหลังมือเป็นหน้ามือและดาวใหญ่ประจำตัวของคุณเริ่มจับคู่กับดาวศุกร์และดาวอาทิตย์อย่างลงตัวหมายถึงพลังแห่ง โอกาสความสำเร็จและการได้รับการยอมรับทุกสิ่งที่คุณตั้งใจทำในช่วงก่อนหน้านี้จะเริ่มเห็นผลในเดือนนี้อย่างเป็นรูปธรรมและที่สำคัญฟ้ากำลังมอบของขวัญแห่งโชคให้กับคนธนูคุณคือหนึ่งในราศีที่ดวงเฮงที่สุด ในเดือนพฤศจิกายน 2568 ไม่ว่าจะด้านเงินงานหรือโชคลาภดาวทุกดวงหมุนหนุนแบบเต็มกำลังดวงการงานราศีธนูดาวพฤหัสเปิดทางสว่างชาวราศีธนูจะได้เข้าสู่ช่วงเฟื่องฟูของอาชีพอย่างแท้จริงดาวพฤหัสประจำตัวคุณจับมือกับดาวอาทิตย์หมายถึงความสำเร็จที่เกิดจากความพยายามของตัวเองงานที่เคยถูกเลื่อนหรือหยุดชะงักจะได้รับการอนุมัติมีโอกาสได้โปรเจกต์ใหญ่หรือได้เข้าร่วมงานสำคัญกับผู้ใหญ่ในวงการผู้ ห่อที่ทำงานประจำจะได้รับข่าวดีเรื่องการปรับตำแหน่งหรือได้รับมอบหมาย ให้ดูแลโปรเจกต์ใหญ่ที่แสดงศักยภาพของคุณได้อย่างเต็มที่เจ้าของกิจการฟรีแลนซ์เดือนนี้ถือเป็นจังหวะทอง ดาวพฤหัสหนุนให้คุณคิดโปรเจกต์ใหม่ๆออกมาอย่างสร้างสรรค์ลูกค้าเข้าหาโดยไม่ต้องพยายามมากใครที่คิดเปิดร้านออนไลน์ หรือลงทุนใหม่ๆ ให้เริ่มภายในวันที่ 5-20 พฤศจิกายนจะเป็นฤกษ์ดีที่สุดในรอบปีคำเตือนเล็กน้อยระวังความใจร้อนของดาวอังคารที่ยังส่งอิทธิพลอยู่เล็กน้อยอาจทำให้คุณพูดเร็วทำเร็วเกินไปโดยไม่ตรวจสอบรายละเอียดควรตั้งสติและตระ ว่าจะงานให้รอบคอบเคล็ดลับเสริมดวงการงานตั้งน้ำหนึ่งแก้วไว้บนโต๊ะทำงานในวันพฤหัสเพื่อเสริมพลังดาวประจำตัวสำหรับดวงการเงินเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเก็บเกี่ยวดาวศุกร์และดาวพฤหัสจับมือกันในภพการเงินของราศีธนูหมายถึงเงินไหลเงินต่อเงินไม่ขาดมือรายรับที่เราคอยจะเข้ามาแบบต่อเนื่องและที่สำคัญคุณจะเริ่มมองเห็นเส้นทางใหม่ในการต่อยอดรายได้ต้นเดือนมีเกณฑ์ได้เงินจากงานเสริมหรือเงินจากเพื่อนฝูงที่ค้างจ่ายไว้กลางเดือน จะได้เงินจากการเดินทางหรือโอกาสทางธุรกิจที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญเช่นมีคนชวนลงทุนเล็กๆแล้วได้ หอบผลกำไรงามปลายเดือนมีเกณฑ์ได้เงินก้อนโตหรือโบนัสแบบไม่คาดคิด ระวังเล็กน้อย การใช้เงินไปกับสิ่งฟุ่มเฟือยเพราะดาวศุกร์ยังส่งพลังแห่งความอยากได้เข้ามาอย่าเพิ่งซื้อของหรูเกินจำเป็นในช่วงปลายเดือนเลขเสริมโชคการเงิน 589 3 ราศีพิจิกผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 พฤศจิกายน 15 ธันวาคมหมอปลายทักแรง ดวงพญาเหล็กฟื้นคืนชีพเตรียมตัวรับการเปลี่ยนชะตาครั้งใหญ่ปลายปี 2568 นี้ไม่มีใครแรงเท่าคุณภาพรวมดวงชะตาโดยรวมของราศีพิจิกหมอปลายขอทักแรงเลยว่าพิจิกกำลังจะกลับมาทวงบัลลังก์แห่งพลังและอำนาจหลังจากช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาคุณอาจเหมือนคนที่ต้องเผชิญทุกอย่างเพียงลำพังต่อสู้กับความเหนื่อยความล้าและปัญหาที่เข้ามารอบด้านแต่สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นไม่ใช่เพราะฟ้าลงโทษคุณหากแต่เป็นการเตรียมคุณให้แข็งแกร่งพอสำหรับการพลิกชะตาแอ บกเต็มแรงในช่วงปลายปีนี้ดาวพฤหัสกำลังย้ายเข้าในจุดที่หนุนพลังชีวิต และดาวเสาร์ที่เคยทับชะตากำลังคลายแรงกดนั่นหมายความว่าพิจิกจะเริ่มเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ทุกอย่างที่เคยปิดประตูไว้จะเริ่มเปิดออกทั้งในเรื่องงานการเงินความรักและสุขภาพคุณจะรู้สึกเหมือนตื่นจากหลับไหลยาวนานพลังข้างในกลับมามีชีวิตอีกครั้งสิ่งที่เคยกลัวจะกลายเป็นแรงผลักดันสิ่งที่เคยพังจะกลายเป็นบทเรียนและสิ่งที่เคยเสียจะถูกทดแทนด้วยสิ่งใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมหมอปลายพูดเลยว่าพิจิกคือราศีที่ผ่านนรกมาแล้ว และตอนนี้คุณกำลังค่ะ พื้นสวรรค์สำหรับการงานราศีพิจิกฟื้นตัวแรงเหมือนฟ้าผ่ากลางใจดวงงานของชาวพิจิกช่วงปลายปีนี้ถือว่ากลับมาอย่างสมศักดิ์ศรีจริงๆดาวประจำเรือนการงานย้ายเข้าสู่ตำแหน่งแห่งชัยชนะหมายความว่าใครที่เคยถูกลดบทบาทถูกมองข้ามหรือถูกแย่งผลงานคุณจะกลับมายืนหนึ่งอีกครั้งช่วงเดือนพฤศจิกายนธันวาคมจะมีโอกาสใหญ่เข้ามาโดยไม่คาดคิดงานบางอย่างที่เคยล่มหรือโดนระงับจะกลับมาอีกครั้งในรูปแบบที่ใหญ่กว่าเดิม เช่นโปรเจกต์ที่ถูกเลื่อนจะถูกอนุมัติงานที่เสนอไว้จะได้เริ่มจริงจังหรือมีคนชวนไปร่วมงานใหม่ที่ค่าตอบแทนสูง พิจิกเป็นราศีที่งานมาพร้อมแรงกดดันแต่หมอปลายอยากเตือนแรงๆว่ายิ่งถูกกดยิ่งเด่น ดาวเสาร์ที่เคยทำให้คุณรู้สึกเหมือนเดินในโคลนกำลังเปลี่ยนจากภาระเป็นพลัง ผลงานเก่าที่ถูกมองข้ามจะกลายเป็นหลักฐานยืนยันฝีมือ และจะมีคนใหญ่คนโตเข้ามาสนับสนุนอย่างไรก็ตามหมอปลายขอเตือนอย่าไว้ใจใครง่ายๆในช่วงปลายปีโดยเฉพาะเพื่อนร่วมงานที่ดูเหมือนสนิท เพราะเขาอาจกลายเป็นคนที่เอาความลับไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวคำทักแรงของหมอปลายราศีพิจิกถ้าทำงานด้วยใจซื่อสัตย์ปีนี้ฟ้าจะตอบแทนแบบทบต้นทบดอกแต่ถ้าคิดโกงฟ้าจะตัดดวงทันที การเงินจากติดลบกลับมาบวกจนล้นมือราศีพิจิกคือราศีแห่งเงินผันผวนมาตลอดปี 2568 แต่ปลายปีนี้หมอปลายเห็นชัดเจนว่าดาวการเงินเดินหน้าเต็มกำลังเงินที่ติดขัดจะเริ่มคลายตัวและรายได้จะไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องบางคนอาจได้โอกาสจากงานเสริมที่ไม่เคยคิดว่าจะทำเช่นธุรกิจออนไลน์การลงทุนเล็กๆหรือการช่วยคนแล้วได้เงินตอบแทนโดยไม่คาดคิดสิ่งที่สำคัญคือ ห้ามหยุดขยับเพราะช่วงนี้พิจิกมีแรงดึงดูดทรัพย์แรงมากหมอปลายเตือนด้วยความหวังดีว่า ถ้าคุณยังอยู่ในหนี้สินอย่าหนีแต่ให้เจรจาและจัดระบบใหม่เพราะดาวเจรจาการเงินเปิดกว้างมากมีโอกาสได้ผ่อนผันหรือปิดบัญชีได้สำเร็จช่วงปลายธันวาคม เป็นจังหวะทองของพิจิกในการซื้อทรัพย์สินใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถหรือที่ดินจะได้ของดีราคาถูกหรือมีผู้ใหญ่ช่วยออกค่าใช้จ่ายบางส่วนคำเตือนแรงสำหรับชาวราศีพิจิกอย่ากลัวใช้เงินถ้าใช้เพื่อสร้างต่อฟ้าจะตอบแทนกลับมาหลายเท่า แต่ถ้าใช้เพื่ออวดฟ้าจะดึงกลับจนหมด ความรักรักนี้มีไฟแต่ต้องระวังไม่ราศีพิจิกขึ้นชื่อว่ารักแรงหึงแรงและซื่อสัตย์แรงปีนี้ดาวอังคารประจำราศีเดินเข้าจุดอารมณ์หมายความว่าความรักของคุณจะมีทั้งพลังและความระอุคนโสดความรักที่เคยพังจะกลับมาให้เลือกอีกครั้งบางคนจะได้เจอคนเก่าที่วนกลับมาในจังหวะที่คุณไม่คิดถึงแล้ว เขาจะกลับมาด้วยท่าทีสำนึกผิดแต่อย่าลืมว่าบางครั้งคนเก่ากลับมาเพื่อสอนให้จำไม่ใช่เพื่อให้เริ่มใหม่ อย่างไรก็ตามสำหรับคนโสดจริงๆที่พร้อมเปิดใจคุณจะเจอคนที่มีพลังเข้ากันได้อย่างรุนแรงทั้งแรงดึงดูดทางใจและทางกายเรียกได้ว่า เจอกันแล้วเหมือนมีแม่เหล็กดูดเข้าหาคนมีคู่ช่วงนี้ให้ระวังเรื่องคำพูดเพราะดาวเสาร์กับดาวอังคารเดินชนกันถ้าเผลอพูดแรงๆอาจเกิดปัญหาที่บานปลายถึงขั้นเย็นชาแต่ถ้าคุณอดทนและลดอัตราความรักจะกลับมามั่นคงและเข้าใจกันลึกซึ้งกว่าเดิมความรักของพิจิกปีนี้คือการทดสอบใจถ้าผ่านได้คุณจะได้คู่ชีวิตจริงไม่ใช่แค่คู่ครองชั่วแต่ถ้าเลือกจะรักต้องวางอีโก้ลงสุขภาพร่างกายของชาวราศีพิจิกปีนี้เหนื่อยทางใจมากกว่าทางกายหลายคนมีอาการนอนไม่หลับเหนื่อยล้าโดยไม่รู้สาเหตุ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะและหลังเพราะเก พอความเครียดไว้ในตัวมากเกินไปอย่าปล่อยให้ความเครียดสะสมเกิน7วันเพราะดาวสุขภาพของคุณยังมีจุดอ่อนอยู่ในช่วงพฤศจิกายนถึงกลางธันวาคม ถ้าไม่ดูแลอาจล้มป่วยกระทันหัน จากภาวะภูมิต่ำ หรือความดันช่วงปลายธันวาคม จะเริ่มดีขึ้นโดยเฉพาะผู้ที่ปรับสมดุลชีวิตได้เริ่มออกกำลังกายหรือถือศีลปฏิบัติธรรมจะรู้สึกเบาสบายขึ้นชัดเจนแต่ถ้าไม่พักฟ้าจะบังคับให้พักแต่ถ้ารู้จักหยุดเองฟ้าจะเปิดทางให้เดินต่อโชคลาภและโอกาสพิเศษดวงโชคของพิจิก ในช่วงปลายปีนี้เด่นแรงแบบเหนือความคาดหมายโดยเฉพาะคนที่ทำบุญกับเด็กยากไร้คนพิการ หรือผู้สูงอายุจะมีเกณฑ์ได้รับโชคจากการเสี่ยงดวง หรือการลงทุนแบบไม่ตั้งใจเลขมงคลของราศีพิจิก ในช่วงปลายปี 3 7 9 วันโชคดีคือวันอังคารและวันเสาร์เวลาแห่งโชคลาภคือช่วง 11:11 น.และ 20:09 น.แต่โชคลาภของพิจิกไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันมาพร้อมบุญที่สั่งสมหากคุณใช้โชคเพื่อช่วยผู้อื่นโชคนั้นจะงอกงามต่อเนื่องไม่หยุด มันมาพร้อมบุญที่สั่งสมหากคุณใช้โชคเพื่อช่วยผู้อื่นโชคนั้นจะงอกงามต่อเนื่องไม่หยุด